เพื่อนๆที่อยากได้หนังสือ Excel นะครับ ผมเอาใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ เป็นตะกร้ารวมนะครับของ Excel หลายๆเล่มนะครับ ก็ที่ผมมีอยู่ สอง เล่มนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แต่ว่าในตะกร้าเนี่ยมีประมาณ สามสี่ เล่มนะครับ ของบริษัทเราเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะ ถ้าจะซื้อก็จัดได้นะครับ ส่วน สอง เล่มนี้ก็มี Data นะครับ เป็นเล่ม Data หนึ่ง อัน แล้วก็รวมสูตรฟังก์ชัน Excel สามหกห้า บวก เอ ไอ ฉบับมืออาชีพอีก หนึ่ง เล่มนะครับ มันก็จะเป็น Excel เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อหามันก็จะเจาะลึกคนละแบบนะครับ ส่วนการจัดหน้าการจัดวางก็จะคล้ายๆกันก็คือเป็น head หลักแล้วก็เนื้อหาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวชี้นะครับ ตัวชี้ step หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มีกรอบคำอธิบายนะครับ นักเขียนคนเดียวกันครับ รูปแบบก็จะคล้ายๆกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นหนึ่งเล่มเนาะ ก็จะเป็นแบบเรื่องตรงนี้ แล้วก็วิธีการทำ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไปนะครับ เป็นบทๆนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะ สูตรฟังก์ชันก็เหมือนกันนะครับ นี่นี่ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวชี้อาจจะไม่เหมือนกัน รูปอาจจะต่างกันนะครับ สีสันอาจจะต่างกันเท่านั้นเองครับ เนื้อหาก็ต่างกันนะครับ อ่า โอเคครับ ผมใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วนะ ทั้งสองเล่มนะครับ